โอเคครับผมก็ต้องขอกราบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเอาเนาะผมก็ได้แจกรางวัลที่สองไปแล้ว มา The Flash กันบ้างดีกว่าอยากเล่นมานานแล้วเนี่ย The Flash ปั๊มไม่มีใครตาย อุ้ยชุดทองอย่าที่ ได้ นะผมก็ The Flash นะผมเออ อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว เรื่องอะไรของเธอ เรื่องอะไรของเธอเรื่องอะไรของเธอ See you อะ Fuck fuck you fuck you miss เอาไม่ใช่คนละเรื่อง ทำอะไรอีหนู ทำอะไรอีหนูไม่ยอม โอเค อี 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 เหี้ยตบ ตบโคตรยากกูไม่ให้มึงไปหรอกไม่ให้มึงไปหรอก ดักหน้าได้ลูก โอเค เออไม่โดนมันได้ของไปแล้ว โอ้โหน้ำเงินเอาไถ ไอ้ไฟ ไม่นะ มันได้แน่ๆว่ะ ตูไม่ยอมมันได้แล้ว เล่นสิบนาทีอะไรกันก็ว่ากันไปนะผมก็ว่า มินิเกมหนึ่งอะโคตรนานบอกเลย อบิตาพุทธโอ้โหโอ้โหตัวดีด แอก โถ่ สัตว์เพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ จะเอาเสื้อเกาะเขานะ จะเอาเสื้อเกาะเขาเฮ้ย you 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 come on baby ไม่ตาย you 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 I am sorry จักรจี้หัวใจ I am sorry จักรจี้หัวใจ อ้าว you to come from you hit I my house ยืนนิ่งๆอะ you ยืนยืนยืน you ยืนนิ่งๆอะ you มันมันมีมันมีระเบิดตกใส่หัว you ระวัง ระวังระวังช่วงนี้มันอันตรายอยู่ อืมอันตรายอันตราย เออแต่ไม่ทำอยู่นะเว้ยไม่ทำอยู่จริงๆ จริงๆ โอเคครับผมมากันต่อนี่ The Flash เลยนะเนี่ย The Flash The Flash นี่คือความเร็วอยู่แล้วใช่ป่ะเออนั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเราต้องเร็วให้สุดครับผม ถ้าคือใครมีแอปอัดดีๆก็ช่วยแนะนำหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าแอปนี้อัดอัดแล้วบางที เล่นในเกมมันไม่กระตุกใช่ไหมแต่พอไปดูในคลิปอะกระตุกสัตว์เลยอะ ใช่ไหม ทำเฮียอะไรอาบัง อาบังขายโรตีมาแล้วจ้า อาบังโอ้อาบังกูจะตายแล้วอาบังโอ้มาโคตรเยอะอันนี้เราอันนี้เราจะเล่นฮาๆกันจะไม่เล่นแบบเอาจริงจังนะครับผม โอ้ you come from โอ้ย you ใจเย็นๆมาอะไรมาแล้ว มึงอันนี้มันกล้าหาญมาก ชิบหายแล้ว ติดแล้วมันติดอะไรโอ้โหดักหน้าดักหลังโอ้แม่เจ้า กูได้ธนูแล้วได้ชุดโซยาขอร้องแต่ปวดแม่ทากับคนหล่อ ที่นี่ จะทำเพื่อนอย่าทำเพื่อนตูอย่า อย่าทำเพื่อนตูอย่าอย่าอย่าทำเพื่อนตู ตูสู้ตายสู้ตาย กลับถังก่อนดีกว่าไหมไม่ไม่ปลอดภัยเลยเนี่ย แต่แม่สิบนาทีนะครับก็เป็นถ้าเกิดชนะเร็วก็ดีนะ แต่เล่นสิบนาทีก็น่าจะพอใจแล้วแหละนะครับผม อยากเล่นเยอะ แม่งโคตรหัวร้อนอ่ะเล่นมันมีทีมันถ้าเกิดเล่นก็ปุ๊บ เซิร์ฟ The Flash ก็เพิ่งอัปเดตนะว่ามันจะมีการใช้สายใน The Flash ได้นะผมก็ไปหน้าสายถ้าระเบิดมันฟุกนะผมฟุกจริงๆ อ่าไปอีกหนึ่งคิว เจอกูตัว มันได้สีม่วงแล้วไม่ไม่ไม่ต้องตายไม่หยุดวิ่งหาพี่ มันไปยังมันไปยังไอสัตว์เอ้ย ถ้าแพ้เร็วก็เลยเต็มเวทกรรมแล้ว ขึ้นเอาเราแพ้ครับผม โอ้ฟัก ฟักโอ้ไออีกเอาอีกสักเกมกันแล้วกันนะครับวอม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 ชอ มึงกวนเตงกูนักใช่ไหม มึงกวนตีนกูนักใช่ไหม ก็ขอโทษก็ไม่ตั้งใจ ผมไปได้เทคนิคจากฝรั่งนะผมฝรั่งนี้เป็นคนอัดคลิป ก็สอนวิธีการต่อบล็อกนะผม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 ดูภาพบางเดียวไม่ฟังเสียงนะฟังไม่รู้เรื่อง เออ ไอ้นูอิสบอก พูดเหี้ยเลยกูอะผมอาจจะบ้ายอช่วงนี้นะผม อิสบอกนะผมมันพูดอะไรอลิสบอกอลิสบอกนะผม ผมนี้ต่ออย่างกากๆมั้งอะดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมต่อ ดูกูมึงดูกูเป็นตัวอย่าง เป็นไงสลึงบรรจบให้ครบบาทอย่าได้ขาดเอาไง มึงหยาบเอาชิบหายแล้วทีอ๋อคิดว่าที ขอโทษ ก็คือผมจะทุบบล็อก เฮ้ยมันมาแล้ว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 อ๋อทีเราไปกั้นเอาไปกั้นหนังมีชัยนะลูก จะฆ่าทีมตัวเอง โคตรทรพี มึงขุดบล็อกเหล็กทำไมมันคาบได้เหรอวะได้เหรอ ได้วะ ไม่ลองไม่รู้ว่าผม คาบไม่ได้อะ ไม่ได้เอาบล็อกมาต่อเล็กแล้วกัน เออช่วยหาอะไรได้วะ อยากมีเรื่องไหมครับนี่ไงสีเราสีเรา เอาไปรับประทานไม่มีเจ้าเงินก็จะหมดกูไปโทรหาเลยเนี่ย เอ้า ปักอยู่ กดข้อความหาพี่ โอ้ย เดี๋ยวก็เจอหนังโป๊ล้อเล่นไม่ดูครับอันนี้ ไม่ดู มันต้องสดคนละเรื่องละไอ้สัตว์คนละเรื่อง you you come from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  you you come from you come from you come from ช่วงช่วงนี้กู เฮ้ยขอความ โอ้ชีวิตหนอชีวิต โอเคมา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 ไม่เป็นไรครับผม ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ พี่ตูนเคยบอกไว้ เอ้ยเป็นไงเป็นไงแม่นเมื่อกี้สี่แล้วว่าแต่ว่า มีคนอยู่ข้างล่างครับผมโอ้ย ของเป็นล้านเท่ มีธนูไหมไม่มีว่ะ มีคนอยู่มีคนอยู่นะผมสงสัยจะวิก อุ้ยแค่ตรงนี้กูตกเป็นร้อยครั้งแล้วนะเล่น How are you you สบายดีไหม you สบายดีไหมครับสบายดีไหมครับ เมื่อกี้มึงฆ่ากูนี่ว่ะเอาไง อ้าวมันตกเมื่อกี้เมื่อกี้มันตกด้วยเหรอ โนรับตา โอ้โหอยู่บนเป็นดงเลยยัดแค่นี้ถ้าเกิดเอาอาหารปลามาล่อเนี่ยกินกันใหญ่เลยใช่ไหมอยู่ตรงนี้แหละไปไหนนะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ ไปดู อีไม่ตายมึงอึดไปไหนเนี่ย เสียแล้วมาวางขนแกะยังโอ้โหสุดยอดครับผม มึงอย่าให้มันออกมาดิ อย่าให้มันออกมาไปแล้วหนึ่งศพครับพระเจ้าไปแล้วค่ะ อยู่ทำไมล่ะครับอยู่ กูเลยของกู คนข้างบ้านกูด่าน้ำทำอะไรเสียงดัง ผมกำลัง เออ ทำสิ่งที่เรียกว่า แคสเกมนะครับผมมันเป็นงานที่ผมรักนะผม งานมันเป็นงานผมยังไม่ผมยังไม่ได้เงินเดือนเลยเรียกเป็นงานแล้ว พวกระวังพวกมันจะมีกองทัพมาด้านหลังอ่ะพวก โอ้โหพวกเต็มเต็มเลยว่ะ พวกกูไม่รอดแต่ว่ากูทำพวกกูว่ะ ไม่รู้นะพวกกู อยู่ดีๆก็หน้ามืดตามัวเมาศีรษะไม่รู้ประสงค์ภาษาหายแล้ว โอเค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 โอ้ยต่อไป สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อคุณครูรักไม่ตี ขอขอบคุณสวัสดีนี่ไงกูเจอแล้วกูอาลีกูกูเจอแล้วกูเจอแล้วเผาให้มันเผาเผาให้มัน เผาเผา เผา เสียงเริ่มอ่อน การมีมารยาทเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องไม่แบบพอดีพอดีอย่าให้มากเกินเขาจะว่าบ้าๆแล้วนะครับ เฮียสองวิชิบกายแล้วค่ะ จะรอดไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยใครจะจะหมัดจะหมัดอะไรก็ว่ามาเลย ผมมันยี่สิบสี่ชั่วโมงหมดแล้ว แม่พูดอย่างนี้ไม่มา กระจอกสัตว์ โอเคก็บอกก่อนนะว่าถ้าเกิดผมหยาบคายขออะไรนะผมว่าไม่ใช่คน ตีอะไรมากครับก็เป็นคนบ้านๆนะผมติดคำหยาบทั่วไปนี่แหละ ใช้ศัพท์ก็ไม่เพราะอะไรก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะผม สื่อสารกับเด็กคนหนึ่งเลยนะผมที่อายุสิบห้า ไอ้สิบห้านี้บิดมันเด็กเลยนะวะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มานี่มานี่เลยอีบัก พอเจอกูเนี่ยมึงเข้ามายับเลยนะกูเจ็บยูเจ็บเจ็บซ้ายเจ็บขวาเจ็บหน้าไม่ใช่แล้ว ไอ้หัว มึงนี่มันหัวสม skin มึงจริงๆ มึงนี่มันหัวสม skin มึงจริงๆจะไปไหนเมื่อกี้มึงยังซ่าอยู่เลยจะไปไหนจะไปไหนจะไปน่ะ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย <laughs> กูกูเป็นกูเป็นคนในทีมที่สัตว์ที่สุดเลย สงสัยเขาสงสัยเขายืนคราฟไม้อยู่นะครับผม นะดาแค่สันนิษฐานนะครับผมอ่ากูคราฟมัน อืมอืมอืม นี่ครับผมเรากำลังอยู่กับนิเทศกาลไข่หำใหญ่แจกฟรีไข่หำเล็กแล้วแต่มึง ตกลงมาเขาจะขำงูฟันหลุดน่ะ ปิ้ว มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรออีดอก อีดอกมาดิ อย่าต้องกูคู่กูกูคู่ไม่เป็น ทำเหี้ยอะไรนะทำมือเหี้ยอะไรมึงอะ จุดไฟจุดไฟหาพี่จุดไฟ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 นะ พอจุดปุ๊บกูดับชีวิตมึงอ่าเป็นไงเป็นไง คนมาคนมาเสียงดังไม่ได้คนมา ฮะ ใครชนะวะ จีจี้ครับผมชนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนกันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ครับผม บ๊ายบายครับผมเย่ วู้ อาจจะได้เห็นคลิปนี้ตอนเช้าวัน